ครับสำหรับแบบฝึกหัด 1.2 นะครับเราก็มาดูกัน มีทั้งหมด 3 ข้อ ทีนี้มาดูที่ข้อ 1 ครับเกี่ยวกับ การหา รากที่ 2 รากที่ 4 รากที่ 3 นะครับก็สังเกตเห็นว่า มันเป็นเลขคู่บ้างใช่ไหม เลขคี่บ้าง นี่เราต้องสังเกตดู ไป ดูทีละข้อเลยครับ เริ่มต้นที่ข้อ 1 ข้อ 2 รากที่ 2 ของ 64 สังเกต รากที่ 2 ครับ นึกออกไหมว่ามีกี่คำตอบ ถ้านึกไม่ออกเอาง่ายๆคำว่ารากที่ n ใช่ไหม รากที่2เนี่ยเรานึกถึงอย่างนี้ครับว่า อะไรยกกำลัง2แล้วมีค่าเท่ากับ64โอ้อย่างนี้นี่เอง คำตอบก็คือ บวกลบ square root 64 นี่แหละ แนวคิดนะครับมันต้องมี2อัน2รากนั่นแหละเนื่องจากว่า ตัวที่ยกกำลัง2แล้วเป็น64มันต้องได้2ค่า วิธีการคิดเหมือนเดิมแยกตัวประกอบ8 8อ้าวพอดีเลยง่ายใช่ไหมมันมี square root แล้วก็มี8คูณ8จับคู่ครับ ข้อ1ตอบ บวกลบ8แค่นี้เอง อ่ะต่อไป <coughs> รากที่2ของ5ไม่มีปัญหาครับรากที่เป็นเลขคู่ไง เอาอะไรยกกำลัง2แล้วได้5ก็คือ มีกี่รากครับ คำตอบก็คือ ต้องเป็น2ราก เนื่องจากว่ารากที่เป็นเลขคู่ คำตอบก็คือบวกลบ square root 5สุดเท่านี้แหละ เพราะว่าไอ้ square root 5เนี่ยมัน ไม่สามารถทำให้เป็นจำนวน เต็มได้ ก็สุดไว้เท่านี้เอาทวนให้นิดนึงก็ได้ square root 5กำลัง2ใช่ไหม คิดง่ายๆเลย root กับกำลัง2หายกัน <coughs> ได้5ต่อไป ลบ square root 5กำลัง2ก็คือ เอางี้แล้วกันลบ root 5ลบ root 5ใช่ไหม ลบลบ เป็นบวก root 5คูณ root 5เป็น5นี่ไงจึงสรุปได้ว่ารากที่2ของ5เนี่ยมี2ค่าก็คือ บวกกับลบ square root 5โอเคไหม ความหมายมันก็คือพูดย้ำบ่อยๆ รากที่ n ก็คืออะไรยกกำลัง n แล้วเป็นไอตัวนั้น ใช่ไหมอันนี้ก็เช่นเดียวกัน 8 8 64 ลบ8คูณลบ8ก็64เช่นเดียวกัน ข้อต่อไป ข้อ3กับข้อ4 <coughs> อ้าว รากที่4ครับ ของ4เป็นไงครับมีกี่คำตอบ1คำตอบหรือ2คำตอบ คำตอบก็คือ มี2คำตอบ บวก ลบ กรณที่4ของ4คำตอบเป็นอย่างนี้แหละ สุดหรือยัง ยังไม่สุดครับยังไปต่อได้ ก็คือสามารถทำ4เราสามารถแปลงมันได้ กรณที่4เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ได้นะ เปลี่ยนเป็น กรณที่2แล้วก็กรณที่2ซ้อนกันไงอันนี้2กับ2เป็นกรณที่4นี่ไงอันนี้ก็ได้นะ มันเป็นสมบัติของ กรณนั่นแหละ บวกลบครับ square root 4จำได้ไหม square root 4เป็นเท่าไหร่ จำได้ครับ2ไง2 2เป็น4คำตอบของข้อ3ก็คือบวกลบ square root 2ขยายความครับ root 2เป็นรากที่4ของ4ใช่ไหม เราลองจับมันยกกำลัง4ว่ามันจะได้4จริงไหม เป็น square root 2กำลัง4เอาแบบนี้ก่อน square root 2กำลัง4เป็น16ถูกไหม square root 16ก็คือ4แปลว่า square root 2ก็เป็นกรณที่4พูดผิดเป็นรากที่4ของ4จริงๆแปลว่าเราทำมาถูก ใช่ไหม ทวนไปด้วย หรือบางคนจะใช้วิธีนี้ square root 2กำลัง4ก็คือ square root 2ก็มีค่าเท่ากับ2ยกกำลังเศษ1ส่วน2แล้วก็ทั้งหมด กำลัง4นี่ไง แบบนี้โอ้ตามคุณสมบัติเลขยกกำลังใช่ไหมครับ a กำลัง m แล้วก็ n เนี่ยกลายเป็น a กำลัง mn เราจึงได้ว่าเป็น2กำลัง2ตัวเนี้ยคูณกันเศษ1ส่วน2คูณกับ4ตัดทอนครับ2 1 2 2ก็เป็น2กำลัง2เป็น4ไปเส้นไหนก็ได้ครับ มันก็ไม่ต่างกันมากแล้วแต่มุมมอง แต่เราต้องทำให้ได้ทุกวิธี โอเค ต่อไปข้อ3ดีกว่า รากที่3ของลบ243 <coughs> มีกี่รากครับ คำตอบก็คือ มีรากเดียว เนื่องจากว่าเป็นรากที่3ใช่ไหม เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันทำไมมีรากเดียว จริงๆก็เล่าตรงตัวอย่างไปเยอะละ ถ้าได้ดูตัวอย่างมาเรื่อยๆก็น่าจะพอเข้าใจ คำตอบคือ เป็นอย่างนี้ครับ กรณที่3ของลบ343คำตอบมีรากเดียว ดึงลบออกมาได้เนื่องจากว่า ใช้ อะไรอะเอาความเป็นจริงมาจับมันก็ได้ว่าถ้ากลที่3นะ กำลังคี่ใช่ไหมแล้วออกมาติดลบแสดงว่าคำตอบสุดท้ายเนี่ย มันต้องติดลบแน่นอนดึงลบออกมาเลยเพื่อความสบายใจ วิธีการที่จะทำได้ง่ายสมมุติเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร ว่าเฮ้ยกลที่3ของ343นี่มันคืออะไร เราก็พยายามแยกตัวประกอบ3 4 3อ้าวมัน3เอ้ย3น่าจะหารได้ลอง3สินะ แยกตัวประกอบโดยการเอา3ไปหาร3 3 1 3 1เศษ1นะเป็น13คิดทันไหม3 1เป็น3เศษ1เป็น14โอ้พูดผิด3 1เป็น3เศษ1เป็น13ปรากฏว่า13หารด้วย3ไม่ลงตัว แสดงว่า3ใช้ไม่ได้ครับ ไม่5ใช่ไหม3อันแรก3ต่อไป5ใช้จำนวนเฉพาะไง ไม่ได้หรอกมันเป็นเลข3อ่ะเลข5มันต้องลงด้วย0กับ5เท่านั้น เพราะฉะนั้น5ใช้ไม่ได้ต่อไปใช้7ต้องลองมันก็ลองไปงี้แหละครับไปจำนวนเฉพาะไปเรื่อยๆอ่ะทวนให้สำหรับคนที่ ยังไม่คล่องจำนวนเฉพาะก็ตัวแรกก็2ครับ3ใช่ไหม5 7 11 13 17 19 23 29 3 1 3 7อ่ะไล่ไปเรื่อยๆนั่นแหละ ก็ไล่ตามจำนวนเฉพาะไป2ไม่ได้อยู่แล้วล่ะ ใช่ไหมเป็นเลขคี่ ลอง7ครับ 7 6ไม่ใช่7 4 28 34ใช่ไหม เหลืออะไร เหลือ6เป็น63 7 9 63คิดออกไหม7 4 28เหมือนเราเขียน28ไว้ตรงเนี้ย เหลือเศษ6เอา6ไปเติมใส่กับ3เป็น63 7 9 63พอดีเราได้พอดีเลย49ก็คือ7 7เราก็จะสามารถแยกตัวประกอบไอ้กรณที่3พูดผิดแยกตัวประกอบของ343ได้เรามาเขียนต่อครับเป็น7 7 7คูณครับ กรณที่3จะออกได้ก็ใช้3ตัว ก็ออกมาเป็นลบ7คำตอบของข้อ4เป็นอย่างนี้ ตอบบวกลบ7หรือเปล่า ผิดครับ ไม่ได้ตอบบวกลบนะเพราะว่ามันเป็นรากที่เป็นเลขคี่ไง เราก็ลอง7กำลัง3ดูสิ7กำลัง3 7คูณ7คูณ7เนี่ยบวกคูณบวกก็ได้บวกคูณบวกก็เป็นบวกไง บวก343ถูกไหม แต่ถ้าเป็นลบ7กำลัง3นี่ย้ำบ่อยๆลบคูณลบเป็นบวก บวกไปคูณกับลบสุดท้ายมันก็จะออกมาเป็นลบ3 4 3ประมาณนี้ ก็อย่างที่บอกว่า ไม่ต้องอะไรมากครับแค่รู้ว่า รากที่เป็นเลขคู่นะ มันเป็นได้ทั้งบวกและลบเพราะว่ามันยกกำลังคู่ไง มันจะออกมาเป็นบวกพอดีแต่ถ้าเป็นรากที่เป็นเลขคี่ โอเคมันจะได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง รากที่ นั่นแหละถามรากของบวกก็ตอบบวกของลบก็ตอบลบ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ต่อไป ข้อ5ข้อ6ค่าหลักของรากที่4ของ625โอเค คำว่าค่าหลัก ถ้าเป็นเลขคู่นะ เอารากที่เป็นบวกครับ ตอบเลย ค่าหลักก็คือรากที่เป็นบวกก็หมายถึงอย่างนี้แหละครับ กรณที่4ของ625จบละ เอาแยกตัวประกอบเพื่อเราจะได้รู้ค่ามัน ลองมาเส้นนี้บ้างก็ได้ รากที่4นะกรณที่4 ติดไว้ กำลัง4พูดผิดกำลังเศษ1ส่วน4แปลงจากกลที่4เป็นเศษ1ส่วน4 625เอาแยกตัวประกอบครับบางคนจำได้ก็ดีไปถ้าจำไม่ได้ก็เอาลง5ง่ายๆครับลง5ก็5หารได้นะ5 1เศษ1ใช่ไหมเป็น12 5 2เป็น10เศษ2เป็น25 5 5 25ต่อไป5คูณ25เอาแยกให้ดูเลย5 5ปรากฏว่า625มีค่าเท่ากับ5คูณกันทั้งหมด4ตัว มันก็คือ5กำลัง4เนี่ยคิดแบบนี้ก็ได้นะ ปึ๊บ4ตัด4ครับ ตอบ5จบ คำว่าค่าหลัก ย้ำใหม่ ของรากที่เป็นเลขคู่นะ เลขคู่ ก็คือรากที่เป็นบวก แค่นั้นเอง นิยามเขาลองไปอ่านดูไหม ครู ลืมไปแล้ว ต่อไป มาดูตัวนี้ ค่าหลักของรากที่4ของลบ100ไม่ใช่1296ตอบงี้ได้ไหม นี่ไงอ้าวเอารากที่เป็นบวกไงตรงนี้ไม่ใส่ ถ้าเราคิดอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็จะพบว่า ข้อนี้ไม่มี เพราะมันหาไม่ได้ เนี่ย มาเพ่งเล็งตรงนี้ก่อนก็ได้ว่าลบ1296มันถอดรากที่4ไม่ได้ไง เนี่ยที่เขียนไว้ตรงนี้ ถอดกรณที่4มันถอดไม่ได้ มันไม่มีอะไรหรอกที่ยกกำลัง4แล้วติดลบถูกไหม ไม่มีอะไรหรอก ที่ยกกำลัง4แล้วได้ลบเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นค่าหลักของมันก็ไม่มีครับ ข้อนี้ตอบว่า ไม่มี โอเค ดูให้เป็นก็แล้วกัน สำหรับแบบฝึกหัดข้อ1ครับก็จบเพียงนี้ เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าครับ